ดีครับวันนี้วันที่6เดือน7 2568เป็นการตรวจมูลครั้งที่87ที่ข้าพเจ้านายเปรมยศกันล้อมขอถว,วายเสียงตรวจสัตยาระสูตรพระบริรละมนต่างต่างถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา j a รเจร้าผูชา,า,า,ชาแด่ครบูบาอาจารย์ทั้งหลายขอติตของข้าเจ้า,จ,าจงตั้งมั่นมีติลึกได้มีสมาธิจดจ่อในคาราเบียนได้แล้วในวันตนรวอย่างต่อเน,นื่องในเทอน หนึ่งบทกาบนะตายน่างธมมาธโดวาพุทธมโตังมิวาติมีตวฆาโตวาตตาธมโมธังนมมตามีสุปฏิปันโนเว่าตัวะาตังโกตังกังนมมามีต่อโมตุชาวัยอริินา่างธัมมาธรมโดจุติรางวันนิทิมุโตกูณีธรมโนทานิอารามีจาติตติยาวาจีวัหังพุทามังหลังกลงัตตังกาโตโมเชมีลัตตลังไยังนรมมาจารามิโสตินาสามโมโตุโเรวดารันตาจักล่า เตัวาตตากันนั้นตูเวาตา้มามุนีราตาราตูนันตูตากโมต่างตากตามีตารูปีสรสิการาตดินตาิวนานีตีเปราตาาการมีตัตูราวะคาหาเนียหาวตูไม่ตโมาตยัตุเทวาลรจาวิตามียคัมนาดาติตันตานิกยามนีวจานนาโตเมตุนันตูธรรมะต่นกระโลยอวัตตาธรรมะตวนากระโลยอวัตตาธรรมะต่นักระโลยอวัตตา สีวบตัวบุปาาการนาการวมตาว่าโตนาโตตามานตถามุนตาว่าโตนาโตตมาสมุนตราสนตาว่าโตนาโตตามาสมุนตราห้าบทสัวใจตอนคมนาป่าวุตธันานิกาามีธรรมนานิกาามีธรรมนาฬิกาามีตุติภีรุตธังนาฬงกาามิตุติีรธรรมนาฬากาามีตุติภีรธนาฬิกาามีตุติภีวุตธังนาฬิกาามีตุติีธรรมนาฬงกาามิ ตาีมีตาระาษาจามีหกบทสวดจากกิรยากะาษตาตีมีตารานุโมทมีตาราวะรังอิเนัสต่อจากติีนัสตูติมีหกบทสวดตาตาตีมีตากราษอราโมทมีตากระาษวะรัอิเตนะตจากตานัสตีติมีหตบทวตาตาตีมีตากราอนุโมทมตาราวะรังอิเนัสต่จากตาตีนัสตติมีหกบตวดเจบทสวดติละตานะปะนานะมะคาถา ปูตังนาเมระตาปูตัสาลีตาดีตังธ้ำมังนาเมระตาปูตาวิสุทธิสารังหลังังนาเมระตาปูตัสุทธิสัตติติเอนางนาเมระตานังระตาตายาว่างธรรมะธรรมโมติทาวัตุวะ่าเตเถูตังอายโยอายุการุนายุทาวะสัมปวันตังอิธามิยาตันปีตาตายะทาอยตันเดเอตังวินาตติติเรตามาสามาวินะ โลเกกาติติกาติเลจาปาปุภูตังกามีรัทาวิหายาติทุกถาทางวิหุิติตาคาเนราวิหาราลูปังโลกายอิติตาดาภูปะลปาเนียเตหลังิทุติวิธิตังคูนากายตายะนามีหิวัชนารายะถุวาวิโตตัมปีตามุปัสสตังธรรมาฏิวุตตาปัสสานตานาวายาติการนามาตามุตามามุจังภูตังรุษขาปามุจารนะ จุขารา,า,าตานังราตานังปัจจาระเหตุปารามังอาภิษฏูชาณียังนิพันจากอิริยาญุปานีจจายารต่างมาเกเลสามสาราโสธตนาติฏิยาจาสาวหิอัตตาโกตาเลหูปาศีวานียังปานีหาปีรัตานางตาังราตังมียะมียะตาตาอิตังตีราตานางังราตานังกตาตังห <c oughs> ะลาติวิทางกคะนันโส นะมาสามมาปูชานี่มาจากปีตาตังสุปาสันติติตาตานนมาลิตาลิยาตธาลาตาจาปุยานาตตาคาตเตนะสุกีพระเวโมเตยะนาตตาคาจะตตาปีตัววิหโหตโยตตาดามาวินายามีปานานาบุโตโลกุตาราปิตามุโนยาโตสุพุนาตตาปานิตายะกะยาญาอีตามิหโหตัววัตุ ตาเตปาริติโตสุปะสสาตกาโลแปดนมัสการติทิคาทายโยจากุมามเหวังมาลาปังโตตามาวะพุตโตตากาโตวิโมโตมาลาสาปาราวินิโมจายันโตปาเปศิเกมากจานีตาวินิยังพุตังลัตนาลสิลัสานามิโลกาสานาตากวินายาตากา สันตตา ar, สัติระยติหัวโตรรมัร้ายยาจาวินาจะมีตัวาโมได้โยมมียาตาสตาตาดูว่าสติโกราวิโุที่มังานิยานิโกธรรมะทัตะลังตาดีลาตาวะโอสันติการโลจุติโนธรรมงว่าตังตัสระสานามามิโมมังหัางว่าตาอุราสันตัันติตาันติระยตหัวโตรามัดร้ายาจาวินาจะมีตูตางดังม นิสุขตาทุโยโลกาตาบาปูปะอิเลเตชาตสานจะยันตินิโชจักโจะสาขาตันมาวิธีตังโลติตังวิยาทติลัสานะมามิวตาวุตตาตามาทิสันติติสันติสันติเนติติหัวตุสัมมาตระยาเจวินาตวีตก้าวตัวนมตาดโมนาโตสามาสมุาตามาติโนนโมอุตามา มาสาสาวาคาเตวะเตทินานโมมหังตังกาปาติมิสุตัสติตทิทิโนนาโมโอตาตานาสาสะตาตตาตังตายังสาดูกังนาโมโอตาลักขตสาตตาสาวาทุนะยามปีนาโมกาลัปปาเวนะวิคันจันตุาปาวานาโมกาลุนาเวนะตัววิหโตสามาตานาโมกาลัสมาตาสาวิธิมาเหียมวิลาเตชวาติปัวตัวมาสมัยตูด เอวังมีตูดังอีังยยมากว่าะเกตนาติกะปีล้วมันมาวมนมาตาวิูตนาสัตนี้จามาเตหิิตาเตตาเว่าะหังเตหิตเตหตโรกตาตุหิเทวาเอเวนั้นสัตนี้เวตาโหตุวันตนาสยะทีกูังจะอาจาโคจะตุนากุตาตาทิการนาเดวนาอแต่ะโอตโมาว่าะเกตนาติกะปีล้วมันมาไม่มาตาวิกูตานัสัตนี้จามาเตหิิคตาเตหิตาเว่าะหังเตหิตาเุหิตา เฮ้ยเุนะแต่นี่เวตาโหตัวเขาตั้งน่ยาพีกูตั้งก็สยานุน้าว่ายันปีนะวาว่าเตโนรปัะตังไม่ตัวว่าอุปตังไม่ตวว่าตัก็ว่าโตตันทีเก็ปัจากอะไรมาเตะเรโก็ว่ระาได้มาดยาพี่ไม่ห่งมาาวาปุริโสทะไิตั้งวามาห่างาษาเอวะปะภาษาตังวามาหางตมีว่เอวะวาสุตาเมตสุอัตเตออัตสาริโตปาละวะโตปุระโตปาวหางโตแล้ก็าได้มาต อ e <in> าวาตังอภิวาเทวายามตาตะโสอิามนตาอิสายเอกาเดวตาก็คือตัวติเกอมังคารังมาติมาตมาโยปะวะสิเทวะกายาสมาคตาตากาตังอิมังธตมาตตารังตาเขตัยวะพายะตตทะสังติอรดาอาตาขอว่าเวลาเดียวดาว่าตสัวติเกอมังคารังมาติตากาพิโกตมะตะหังสุจิตาตาชุนอาชุมะกนาสาราตาราทีวะเนตานิ อะนี้ราอินเนนีรานะกันติวะทิตาเทวะเวลาเทวาตาวะโตตะนิเกอีวังฆาละอาภาสีติงะวากีรายีวาวากีราอินทิราโอตมะมาเจตาเตราติสุทาวิมาลาจะโตตาสุทาคาสุทุนะอาธิรภโภละเทวะตาวะโตตะนิเกอีวังฆาละกะมาสีเยนีติวุตตารานะกาตานี้นะอามีตันติวายะภูมิมหายะมะนุษยังดีอะวิวัคยาวะลิโวลิตันติติ อาตโกเทวาวิกรมันเดิวิอพิกโกตตาตุโตเทวดาสันนิวิาโหตุตัตานตัารยาพิกรต่างก็จะเทปิเตพิเวยาเหตุอาติารังรังโรตามาตุวตาเตตามิวัตานาเตามวัวัเทวตาตันนิวิตาเหตุโยยยาตาพิวาย่างนาาเหปิเพวยาิสันตราวักาลัโตามาตตาเตตามิวัตานาเอตามวิวะเทวตาันนเวตา อาวิตริยาตารมายาตาไนยาติตาวิวิโรเวเทวยากันัามามิกิติตาิวิเวเทวากนามาไม่เดิตาไมวิโเวเทวยากนังนามาไมิตาสุนาราตาลุกามาสิกโลตาปาภิสามิติเอวังวันเตติโพระโวควาปัจจโสวควาเอตานาโวจะติโลกามนุกังสามิญาตากุมารทัตติเจติิคาารังมาหิตาตาธรรมาตาวา โอ้โหเตียวาติลีนาโอดัมมสาสามุโนตาดัมมะนาสาวุตาวินาภาวินาราวิโยวัจะเตยยวามเนกปีรัมวีโตมณีสัจจาสาลเกสาเนตเตเทวะกัญญาวิกันตาเตวิตาพิโวเตจาปามาสุรางสุดตะวัพุทธาสาตะราเตตาสามุลานังยานาอวมนุสาดาตานางอปะเกีตามาตา กูตาหะาัสาตาลิงตาตาเอตาาหานามนุสนาทาสูอัปปากนะต่าท้ากูที่าวิทาบุทิยาถุงตาตาสามายะวิยายาวเนรานะจากุมาโตมันตีสัตตาสานตว่กัญญาวิการตาเทวีตาวิกาโอเยหห่างกินตีสามิอิรเนียรูบุปโตต่าาหัวย่ขาปุมมากระี่แวมันีที่มันโตที่มันโตนะมันโตแหโนนะวิกามงตามิตรมางเีตตาเีตะเหวะวาว่าใดย่างนะนตี้โตที่มันโตที่มันโตนะมันโตแย่ไหนโนโมวะนาน วิกาเมืองวิวนางต่มิตว่านางสาไดไรสาายกานัโดยนีโดยที่มันโตที่มัโตนะโตอนาิกาเมืองวิวนางต่มิตว่านางอิเตเตโสสะสะสาธายกานานโดยนีโดยที่มันโตที่มัโตนะว่าโตอวนาิกาเมืองวินงต่มิติว่านางเวสาวิจาปบจาตาตายกานานโดยนีโดยที่มันโตที่มัโตนะว่าโตใอวิกาเมืองวินางต่มิติว่านาง กกไม่โลงได้โกเอปโกธาตุนี่เวตานามีโลนางาต่างแยกันางนที่โพธาติกไม่ลลได้โก ตบักาสาิติวนาบุรทมาที่ังราชาระชารโตตาตาสติกมามาบังพิวติมาราชายาโสก็จะมีต่าวาโอยจัมานาวไรที่มันโตที่มันโตน้มันตที่ไหนโ้มนมทานาิการมือี่นางสามีติวานางตาที่ลังจารี่ังราชาวิรูปปโภาษาสติตตัวมาบังิวัติมาราชายาโตก็จะมีแตตาวาโอยจังม่านางหวังาไรที่มันโตที่มันโตน้มันตที่ไหนโน้มนมานาิการมือพี่นางตามีติงวานางปาตที่มาที่สังราชาะวิรูปปโผภาษาสติต นาการนาวิวัติมาราชายกตติโตพุทธวิตรสาว้าโวยทั้งวันนางหวังว่าไรที่มันโตที่มันโตนะมันโตที่งใสโนโมทั้งวันนาวิกามือพินางตาพิติว่านางโอตาหลังจใจที่ต่างราชาดูเอโลตาตัดสติยัหานาพิวัติมาราชายกตติโตพุทธวิตรสาว้าโวยทั้งวันนางหวังว่าไรที่มันโตที่มันโตนะมันโตที่งใสโนโมทั้งวันนาวิกามือพินางตาพิติว่านางโนริมาที่ต่างนาตาตาโตตะกีเนนาวิรัวโพบะที่เมน่าวิรูปะโอโกเวโลแต่ที่สังกตาโร เตมาราชาราันตาจตุโรที่สานนาามานาอุราวันเอกปีแล้ววันเวเต่ังมายาวิโนดาโกว่าจนาตาตามายาตุเดนุวิเตนุวิวิจิตะาดใจนโมยามาเตโตจากินโนมันตุนิมันตุจากปานาโตจากมัญโยจากเทวัตุโตจากมาตาลิกิตจากเตโนจากกมโมโราชาเจ้าโอะคูบาจาีโคเจ้าโ ติภะรูตุเระสาอิเตจันญาตาราจโนกามมาราราจุวิโมนานะอภิกรเมยมวิรังตามิตรวนาคากูนาวาตานาคเวสาราตาระกากรมาตาอาคูปาราตาตาจิพิยมาธาตาราจาอากาณาคยาตัยนยมโนอาโคตวะาตมิติวนงเยนะราราชาตาสาราติทิตาทิตาปายินิสุทะจักขุวิหายาสาเตมมะปันตาติลาตุปนาอิติเตตานามาภิยันตานาคา ตาจารณะมาติโตมามาโนเขมากามิพุตโตตาหิอาวาจายูวะปายันตาราคารุนารัตตาณะตาการมุตตาชิตาวาจิตาตาาสามนุตังอาตุลาติตาบ่าวาโลวะตาเวตีที่มัโตยังโนกาลังกลางหวาบรรดาตุลาเวเทนะเวนะตาเวโอติจิตุจามาบาโตมุนีตาตาจะพาพิโสตานาบะเวเวโรจะนาบากามานาบะหิลานีนาบะหัวป้า มงปาระมงตามายโยธานิธานเีวิโูนังบามิติพิฆังอาโปต่วทวีจาตวายโระกากระมงวารุณารุณาเีวาโวมาการาตตาตานิานิกาเทวาเทวายะตัณโนเรติรากายาตปีนานัตวานิโดนิพันโตนิมันโตนัมันโตนัตตนโดนโมทามานาวิฆามรังสามิตริพินังเทโยหรืออาาลีดาตมา จายเวมาจานสนิสาเทวาจนามากูรกิตวาสยูสุนตสาเทวาสยามากูรกิตานัคคตาทีโบุรากิวาอากูมาดาหากาวาสนาราโยเิโรตากโรบาคาปุลิ ถาวรตาีรากายาสปีนานะโดี่ิหนุทิพันโตทิพันโตนนวันตยิ่โนโมตันาพิกามุวินังแบบนิตรวินานาคูตากุเีวาจารมาติริขาริวาอิทิตกาจารโลจาจามุมาหุปาบาลิโนมาลุนาดาดามาจารุนากานีนาการุเยสุจิลาคูอาคุวาตเวตินโนตีรากายาสปีนานะโดนิหนทท่มันโตท่มันโตน้วันโตยิ่งโนโมตันาพิกามุวนังแบบนิตีวินางตัมนามาตัมนามาลุตานลุสุมาทิตาวุรุาอาคอาคุวโนติสิกา อาาูนาโยเดวายตโรอิตวาปาริโนบาลังอหาบาลังอาคูเยวาเอไนทเดะกายาดาปีลานะโนนิตติมโตโตนะมัโตเอไนโนะนาวิกามุวินางมิตินางโสกาูนานาอาคูเวนะนาสา ต่าาโอตากาหาปาโมขาอาโูเดวไว่าจารณาตัมันตาหาราชาตามิต,นตานะตัดิโนนาะยังนาคาวิญโยโยทิสาวิวาสติติตาอากายะตัดเพานาตุนิโนยุมันโตนันโตอันนัมโตยิสโนโมโนมานาภิกรรมุนวินังสัพวิติม่นัเกมิยะสุยามา นาคาเ้าจาเตโาสามภกาลามาเสดโยติมานาจะอาสาวานิลมาโนอาคูตากูนิมิตาเนธีรากายะตับีานาตวานิโนติมันโตติมันโตนั้มันโตเฉโนโมตมานาปิกาเมืองนางสาวิตีว่านางตัดิเตวานิกายาตัปีานาตวานิโนนาวาเยนายุเยตัจาแต่ราปาทุธาติมากีรัโอตานามะ นาสวางนาขีโมตารางนากางจนาวาธีลาสีตังถุโมารวิเนโตจ่าปุระอิทมันโตทาหาังนางโอมารตาโตจากโสบาการามิติมันงนางโอมโลการนางหมาโมาที่อุดาปโนยุติมันโตีฮบากายโยยะไหลโตได้ไรกลาภุบัจากสวาสตโนตเตวันโตนาคาบาอิโตบาหิตะโตเตราเีอธิกานเตถิเนวมาเกวารือินาพิการพิปันจะกังอาตามานี่ยัง เอตาาราปันะนาาการนาันนมาดูตามันตาบาลีวะเอตามาดูต nah ิตาโลโกนาติตาตามาโลกังาตนาเป็นปารีนาตาตามาตาจาดังัต่าวายาลังยะถาปาวตะโเมโกทะทยันโตแบบวิจุโกตตาโสปาจุตาอวันติสุการโลอาตตาเลงสาวะตาตาสามังวิยายาณัหนเตานาจักมตตนี้สัตตาสารอตานีเตมาลเตนาวิกันตาเตมีาวิาวตตา อาปามาโุรังสุดวาพุทธาสารังวีตารเกอาปาจาราโมนีสังโรมันบิอิจายงตัตวิวิชีสังขามา ยาติตายาตนโมตัติตาบุณิสาวกาติเเนตุตาติเทเวดวัตัุมาลาตุตาเตวาราจารานามาติตานงจาติวานาปูชาจัปูชาเอรามามุตังปาีิรูตเทตสาวจาบุปปากาจตตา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 สัมมาปาริเนจารวามามุตตมาราหุตจาติปาจานียโนจารูกีโตโทปาติตาจาวาจา เอตังวะราโมตะมามาตาปิโอวาราณโอวาราสังฆะโอวารากุตะระจะอะวาราอิระมะนะโมตะมานะนะธัมมาตะริยาทายะนะกาสังฆะโอวาราวะจารังกะมามิเอระมะนะโมตะมานะนะตีรีตะปะปะทาปะวะตาราญามาตะโนอะปะมาโตตะดานะวะอะริเยตะมะนะโมตะมานะนะวะจะนิวาโตตะตันตุที กันติจ่าโสจาตาสามานาตนาจาตานาการนะตามานัตตาตาเอตามังมุตตาบังตโตจ่าพมานาิญาจาเรียตาจานาตตาานะนิพาตจาริยะใจเอตามังมุตตาบังมุตตาโสโลกะตามีอิทิจาิยะนาการนาติเอตาโตวิตาจางเอามังเอตามุตตาเอตามาิรกตวันนงธรมะมาอาจารีตาลาเิระตโสกันเถรตเตระม้ากาบังมุตตาวันติ ทีสอหมดตัวรัตนามาลียงอิติวิตรังเรืองรางลุรงวันแต่ที่ถืว่ายังรัตนามาลีตัณหโมตมาทีอิตธิอัตตานีธัรมีพุทธานัตธารมานิทานีนะสตตินะถุวามีหัวโตพยายามพิรักะอาตตางรรมานิตัะตาธรมสังฆมุนีธรรมาีิหัวโตนีนัตธรมีนะตธรมานิทีธรมีธัรมานังวานิตานีนะสัตตินะถืว่ามีหัวตยังพุทธเดโดบาีนิวันีสุตินมาทีนามาตาลิกะมา ตามารีนาเตนะนาโมนาวิกาติอิระมิตามาณะนานิตาเอเตระตเตระตุวาวิโอวโตเยตุปาตุตาตตาตตาตุตาจตาลีตานีโรตานิหัวโตเตนะตินิฮะตุระตตาวาตาเอตาลีนิตานิหมังมาตานิอาระมตามาณะวานิตาเอเตนะตเตระตุวาวิโอวโตเย ตัปาตตามาต่าได้เอานิการวิโนโคตมานาษาเตปัิดตามาตามีการหาอาารุตีนิ้ตการรูมาตาอีรามปีรังคานดังบานีตังอเตนละตัดเทนะว่ามีโตกีนามุตน้วังนติาวังวิราชตีอติเกตว้าวัตุนิเตกีนาจิาวิโ้ฐานจะอีวันตีทีายรามปีโปิดามปีตังคางนาดังานีตังอีเตนะตดเนะตวว่ามหโต สิบสมตระมวตาตะวานตาตาหวาวาจิตังเนวาตายาติตาลาจาตตตาตาโตาาหิตตาตจาริโนเนวะเโากบโมนาโตาโปโนาจิตังกาลิจิตังกาลิยายสาโปจิตโโนติวะสเกดาวุตตปาภิสามีตังเนนาวันตาเจเนตาปะตุตา阿拉หังตาธรรมามุทธิไนยังตุงหิมาอนุสาเนนามาบาลามาปัญามา อิติกาิยามาปัติกาสันตานีนามาตากามีมายาตินามาอากาบาลาวิติเตนามาติติยาะขติยามารมารูบะลายามาสามาโลภูรูตัตตาตัวนี้นะรต่วันนี้ราญาติอิเมรามีอะไรเมรามีอะไรเมรามีวิธูกลายไร่ใหเมรามีตะวันตาติมานิอาณาหญ่าตทุกขเราว่าเราตีอาตากนี บาฮีราตายาตาตุกนี้ตาวาตาเนมตาเมตาตาไรเมตาเมตาตาไรเมตาเมตาตไรเมตามตาไม่รู้อะไรเมราเมตาตันตาที่ตาที่ตาอตุกตาตางวาตาติอาตุงนเหราอุปาตามาชิเหวายาติภาติทิ่มาบปตัวอวาณียะตัววาณียาติชีวามันป่ามโยงชาลูบายนิาตานาตันติตาในตาวายาตานาขีรามปุญญาณิกายยตา ทุกขาวว่าเห็นาอุทานียติชีวามันปรมายังรูปบาริตรสาระตันติตาในตงว่ายังมานาเกฆามาโนโลกะนีสังปาชาเหตันติเขโยูดาลัยน้ยยังสามโมมาจายังทุตาจัตตาถาตันตาสาธิตาต้าทุกขายาหุตุยังชีวามานุปากาโรติปุยานันโมยังเหนาติธรรมาจาริธรรมโมตุตินุตุคามาวะอาติเอสา นิสังโฆดามีสุตินาคูกาตินาจันติธรรมาจนิสสามีารานิจายะราปัญญาญะัจจติอาตานิัติทุเกโมโวิสุติยาระิาราทุกาาัาปัญญาญะจจาติอาตานิปัติทุเกดโมโุวิสุติยาระพิรามานิจานิขาตาปัญญาาัจจติอาวันิวันติทเกเกิโมโวิสุติยาวัตุราวานิกาจารูอาวานัน เมกาโุติยังตัดีกายตัดดัลยาเมตินิตาเหยียบอะัณการท้าหูเวะตาลังยามปีปตานิวานีนี้จะรามาลูกาเจยยนี้ลูกาลูสาวายามติทิตายตัดนังยามะ Itang rata muda man, itang rata ngamang, rata mandu, kapa muda di, yoda buda, sama jasang rata nga, toba di, rata ria, sajani, sama banyai, apa sajidu, kanduk, rata nupa, rata raja, aji, kama ria, sajai, kanduk, bupa, เจ็วัวระเาตีตานาคะนอาเยนะปากกลางาตาตากระตังบุกคนไม่คนหนึ่งต ok ้องไปแล้วไม่คนมุ่งหวังในสิ่งนี้ยังไ่าถึงญาติตามมฮินาต่งอาาตาตาอานาก็ต่างสิ่งใดที่ต่องไปแล้วสิ่งนั้นก็ไปนั่น่องไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็ไปนั่นที่ยังไม่มาถึงปัดุูนะจ่ายโยธรรมะตัตาจัสาวิปัสสติอาารีรังอาจาอุปังตังวิธรรโร เยก็บ <icana>, ุคคลใดห็นแจ้งไา้เมื่วันไม่หองแง่ไม่กล้องแกงในดรรนันนนบุคคลั้นมือจะเลื่นเรื่อยให้บุคคลเดินอาเจวะกิตตมาังโกชนาลาพัฒนางโสเวถึงความเวียนเตในวันนี้เ้้าใครเลจาเุอความตายในวันนนี้ในฮินโนสางกันเตน้ำมหาเตนี้ำมาจุนะเท้าความบัดเพีงกับแมนุราชมือมีเสต่นั้นย่อมไม่มีกับเรทั้งหลายวังลิหาลิมาตาปงาโหรตามะ ตานติตานเฮตางวาเทกาลาโตติตานโตอาจิกาเตมุนิติว่ามิยอของยเรียบุอคพผู้ให้ติดอยู่อย่างนี้มีความเรียนไม่เกล้านักวันนี้คือนั่นแหละว่าเวลาตีหนึ่งเดือนด้วยการท่นี้แหละติดแบบเบตัวอาพิหาบาตเวลาบาตา ชะลาทํโมมมชลทําดีโตรามีความแก่ไปธรรมดาถอควาแก่ปไม่ีอาทิธรรมโมมดมีาทิาดิโตรามีความเสือมายเปธรรมดือควเ่อายเปไม่ได้มาแล้วนะทํโมมมาแล้วนะีโตรามีความตายไปธรดาถือความตายเปไม่ได้แต่เบบี อาราบีนาบาโวนาบาโวเราดาราะไสิต <buying> ่างคือเรต้องวัดว่าแต่ของที่เราละเจริญใด้น้ำบวงกรรมมาโภมีกรรมนาดูกรรมมาดูนี่กรรมมาผ่นดูกรรมมาบาลีรัตโุเรามีการมเป็นของกันตนมีกรรมเป็นมุ้ยผลมีกรรมเป็นน่าเกิดมีกรรมเป็นบุญตามีกรรมเป็นเนื้ออะไรยกรรมมาบารีถามีกันยานางวาบากังวาตาต่ราโตภาวิธามีเราทำการใดๆไว้เป็นหุนหรือเป็นบาปเราเรียนเปนนาย่ายคือเราจะต้องได้รับผลการนันนะืบไปเอวังอาวิอาวิห่าวาจเว กตาบางเราทั้งหลายคนวิจารยนี้ทุกวันเทินที่ว่าเบอเตรเวายิโโยนาตาตาตูกาบาตาเด่นี่ถูกครับไม่ยามาตาเด่นี่ไม่ยากถูกับบาตาเ่นี่ถูกครับโอ้พีปีปาที่โนยิราวตาตาอาเมหตสัพพตังบุญยาสัพพะตังสามพีวีีเวนุโนดันตูสามเวปาติทิยาตาดังนาตตูฐานดายขันทัาขันตูสาวพะาวะเว พิตะโลตูกะเนตูเทวตาตาเทวุทาวราปตะเจนังตะยังวะลังลานตาตังตาเดียนะนะครับอนามิสาปะโสยี่สิบบทสวดเทวตาปาทิธาณาตาเยเทวตาสันติวิหาระวาตินีโนเวกาเลโบทิคเลตาหิงตาหิงตาทามาตาเนนะมาวันตูปุจิตาโถติงกาโลเตตาวิหาระวันกาเลเถราเยวันนาลาวากาตาวิกาวะตาลามิกา อาลีนะปะตีอุปัากาามีตัดีสานิกานาจาอิสราสัมะนาบูตาตุกีตานาวันตุเตชลาภูตาเยปิตะท่าตาสามะวาตังเตกาตาอาวิวโวปะติกานิทากังนามะวาลาวาทิตเตตัปเทปุกาาโกตุตุตาลังตาตุทีลังตัตังนามโมธรรมนาตักปาตาตังโกโทุมาราโรวะอาตาตาจ เอตายาตเหระการตัวตาบารเตาเปปิธรมะทาริโนหตินาปุณิยามะธรรมีอริยะปะเวทิเตยิวเอ็ดวัวตัวตาพระปะติรานิตาปุญญานิสิกานิกาตาลายานานิกาตาไิเมตาตากาปะหิโนหุตโตตาตาปะมานะกาเยปิติกุนาวันตาไม่หามาตาปิยโยุาเมราติเตวะ ยานีมาตาตาเวรีโนตตาตาติโสกามิสิงโภเมตาตุโนนีการาจาราเตวกาวาตตาตังมาวะเวเวยังปาติทานานุโมทันโตเตยานติเทติมังนปาจันติเทวาตานิเวทาโยเมยานิสานาวุยานาวานุโนตานายนาสัปพิสานาสันนาโอตัวเวลาตัจีิีวโนเกมามะตาปะโปตุเตนาตาที่ทานตังถุภา ขอแต่ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจนเป็นผู้มีตัวหนบนที่เราเจ้าได้ทำในวันนี้แอย่งบูอื่นที่เราเจ้าได้ทำแล้วคือจนเราได้เป็นที่เราผู้มีคนมีาามีเราข้าเจ้าต้นที่ขาเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นแ่ตัอื่นที่เป็นกลางอะมีเว้นตั้งในโลกเกิดในวงสาวเกิดในวงดีมีหน้าละนึงแลังตีต้องเนี่ยวในวงโน้นวงใหญ่ต่เราได้ทราบการในหูข้าเจ้าแล้ว ขอสัตเหล่านั้นโดนทนงมาฮาเลเตินก็สัตว์เหล่าใดไม่ไม่ทราบการในส่วนบุญของข้าพระเจ้านี้ขอเรียกทั้งหลายจึงแกงแกสัตว์เหล่านั้นเห้ยคือทั้งหมดราบุญทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าให้แล้วขอแต่ทั้งบวงตรงนี้มีเวงอยู่เป็นตัอเดินเลยต้องเกิดทางเตือนขอความหวังอันดีของตัตเหล่านั้นจนลงเล่นเดิน รวยนบ้าแ่งตัดใจท่านน้แห่งความมีตรงแห่งการมุ่งม่ตายด้วยการใวัตนบนบาตีแล้วว่าก็จ่าเานี้ขอความสุขสวัสดีตงเกิดมียตัวข้าเจ้าในเป็นเพื่อกันล้อมขอยตัวข้าเจ้าแข็งแรงข่อยข้าเจ้ากลับมาเดินได้ปกติครั้งข่อยข้าเจ้าร่ำรวยเงินจะมีโชคยิ่งากยิ่งดใตรงความบารนาขอยพวกเราบนเดกทุกใบทั้งปวงขใอ้ข้าเจ้าทางโลกและทางตาม ขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดทั้งหมดในการสวดาริยาบนรัตมะเหล่านี้เมื่อนูกวแล้วโปรดวอนวรให้แก่ข้าพเจ้าได้นางจิตวันกันล้อมในถงนิลกันล้อมนางขี้สิวใจก็ควรสิวใจก็ควรกันล้อมครอบควรใจก็ควรควแก้วก็ควรงานจางเทวดาที่ปกป้องดูแลตัวข้าพเจ้าเจ้ากรรมนายเวรของเจ้าทุกคนและคนที่ใครเจ้าถึงถึงแล้วัถุกองคนว่ากิ่งไมลิมีนาโดยวันนี้ถงนิพริยาบนหลังวอนวอนมาลิฮานตลาดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่ตามถึงนตั้งขึ้นทั้งนิบานมาได้จัดสร้าง ในนักวิากเ,เปลี่ยนได้หมว่าแบบว่าเรต้องตรงไหนและและคำมงคนว่า,ลาหลัางรงตรงเรื่องต,ตา,างๆปิุกการเทินาทุก